สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าคืนหมีฆ่าเป็นภาพยนตร์จากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์มาสปอยทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับทิ้งปมไว้สเปะสปะมากๆเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายตามความเข้าใจของผมเองด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับคืนหมีฆ่าเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งชายหนุ่มที่มีชื่อว่าน็อตเขาได้เดินเข้ามาในร้านกาแฟแห่งนี้และเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเจ้าของร้านที่มีชื่อว่าส้มและเขาก็ปลุกให้เธอนั้นตื่นขึ้นซึ่งน็อตเป็นลูกค้าประจำของส้มที่เขามักจะมานั่งเขียนงานที่นี่และจะมาคุยเล่นกับส้มในทุกๆวันแต่ส้มก็บอกไปว่าวันนี้เธอต้องรีบปิดร้านน็อตจึงยื่นนาฬิกาในมือถือให้กับส้มได้ดูว่านี่มันแค่หกโมงเองนะทำไมพี่ถึงรีบปิดส้มจึงบอกไปว่าเธอมีนัดกับแฟนของเธอเขาจะมาหาในวันนี้แล้วเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ตัวของส้มนั้นกำลังเก็บร้านอยู่ก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาและถามว่าร้านปิดหรือยังส้มจึงบอกไปว่าปกตินั้นปิดสองทุ่มแต่วันนี้นั้นร้านปิดแล้วหลังจากนั้นเมื่อเธอวางสายสายนั้นกลับโทรเข้ามาใหม่ซึ่งคนปลายสายก็บอกว่าส้มจะออกไปไหนกับใครไม่ได้เพราะว่าเรานั้นชอบคุยกันจึงทำให้ส้มนั้นเริ่มกลัวเธอจึงกดสายทิ้งและวางสายซะและเรื่องราวก็ตัดมาหลังจากที่ส้มนั้นเธอได้ถูกจับตัวมัดไว้โดยที่คนที่ทำนั่นคือน็อตนั่นเองเขาได้บอกกับส้มไปว่าส้มนั้นเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมและเขาก็เอารูปที่เขานั้นแอบถ่ายส้มให้กับส้มได้ดูหลังจากนั้นเขาก็ให้ส้มนั้นมานั่งดื่มกับเขาแต่เขานั้นลืมไปว่าส้มยังถูกมัดอยู่เขาจึงไปแก้มัดให้กับส้มส้มจึงถามไปว่าน็อตทำแบบนี้ทำไมน็อตจึงบอกไปว่าส้มจะออกไปไหนกับใครไม่ได้เพราะว่าเราสองคนชอบคุยกันแต่ส้มก็บอกกับน็อตไปว่าน็อตเข้าใจผิดแล้วน็อตนั้นคิดไปเองซึ่งก็ทำให้น็อตนั้นมีอาการคลั่งคล้ายๆกับเด็กที่ไม่ได้ดังใจส้มจึงใช้จังหวะนั้นและรีบวิ่งหนีไปสิ่งที่เธอได้เห็นหน้าร้านของเธอก็คือแฟนของเธอมานอนเสียชีวิตอยู่ที่นี่ซึ่งคนที่ทำนั่นคือน็อตนั่นเองแต่จู่ๆส้มที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่เธอกลับยิ้มขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณน็อตที่น็อตนั้นทำแบบนี้ให้กับเธอหลังจากนั้นเธอก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็ไปจัดการกับน็อตแล้วก็บอกกับน็อตไปว่าขอบคุณน็อตมากนะที่มาช่วยจัดการกับแฟนของเธอให้เธอรอเวลานี้มานานแล้วหลังจากนั้นเธอก็ใช้มีดในมือจัดการกับน็อตจนเสียชีวิตไปและหลังจากที่ตัวของส้มกลับเข้ามาในร้านกำลังจะเก็บกวาดทุกอย่างจู่ๆก็มีคนที่ใส่มาสคอตหมีมาทำร้ายเธอจนสุดท้ายเธอก็ได้กลายเป็นผีเฝ้าคาเฟ่ของเธอไป และเรื่องราวก็ตัดมาที่คู่รักคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าเอมและวินทั้งสองคนกำลังจะเดินทางไปที่ต่างจังหวัดพวกเขาได้นัดเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันในวันนี้เอมจึงให้วินนั้นโทรหาโทนี่ว่าโทนี่นั้นมาถึงหรือยังวินเขาจึงโทรหาโทนี่และโทนี่ก็ถามกับวินไปว่าวินนั้นเอาของมาด้วยหรือเปล่าซึ่งวินก็บอกว่าเอามาเอมจึงถามไปว่าของอะไรวินจึงบอกไปว่าไวน์น่ะหลังจากนั้นเอมเธอก็โทรไปหาเพื่อนของเธออีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแนนซึ่งแนนนั้นเป็นนักแสดงเธอมาแคสงานของเธอในวันนี้แต่ว่าผู้กำกับก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปถ้าเกิดว่าผ่านและเรื่องราวก็ตัดมาที่เอมและก็วินทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงรีสอร์ทที่ได้เช่าพักเอาไว้ซึ่งรีสอร์ทที่พวกเขามาพักก็คือร้านกาแฟในตอนต้นเรื่องนั่นเองปัจจุบันไม่ได้กลายเป็นรีสอร์ทไปแล้วแต่วินก็บอกไปว่านอกจากที่นี่มันจะไกลชนบทมันยังไม่มีคลื่นโทรศัพท์อีกขณะนั้นเองวินก็เหลือบไปเห็นไกลๆว่ามีเหมือนคนใส่ชุดมัสคอตหมีมายืนซุ่มๆมองๆอยู่แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เอมได้พาวินเข้ามาในล็อบบี้แล้วก็ได้เจอกับพนักงานต้อนรับที่เขาดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรนักเขาได้ยื่นกุญแจให้กับทั้งคู่แล้วก็บอกกับทั้งสองคนไปว่าดึกๆดื่นๆเตือนว่าอย่าออกไปไหนและถ้าเกิดว่าเห็นอะไรแปลกๆก็ให้มาแจ้งเขาได้เรื่องราวแต่ไปที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมาพักที่รีสอร์ทนี้เช่นเดียวกันเธอกำลังไลฟ์สดอยู่กับเสี่ยของเธอและเธอก็บอกไปว่าเดี๋ยวเธอจะไปอาบน้ำโชว์เสี่ยซึ่งขณะนั้นเธอได้ยินเหมือนเสียงสัตว์อะไรบางอย่างแต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรและก็หยิบมือถือเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะไลฟ์สดอาบน้ำให้กับคนปลายสายนั่นและขณะนั้นเองไอ้มัสคอตหมีนั่นมันก็ได้บุกเอามีดมาทำร้ายเธอจนเสียชีวิตไปเรื่องราวตัดมาที่วินและเอมซึ่งเมื่อทั้งสองคนได้เข้ามาในห้องพักกลับพบว่าไฟมันเสียแต่มันก็ไม่ได้เป็นแค่ห้องนี้ทั้งรีสอร์ทนั้นไฟดับหมดเลยวินนั้นจึงพูดแซะเอมไปว่าเป็นยังไงล่ะรีสอร์ทในฝันหลังจากนั้นวินเขาก็ออกไปหาพนักงานต้อนรับเพื่อแจ้งเรื่องไฟและขณะที่เอมกำลังรออยู่ในห้องไฟมันก็ติดขึ้นวินจึงเข้ามาจ้าเอเอมซึ่งเอมก็ตกใจเป็นอย่างมากวินเขาจึงหยิบดอกกุหลาบเอามาง้อเอมหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาชวนกันสบายเฮกันและเรื่องราวก็ตัดมาที่โทนี่ที่เขาได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วเขาได้เข้าไปเคาะที่ห้องของเอมกับวินเป็นการขัดจังหวะทั้งคู่จึงทำให้ทั้งคู่ยังไม่ทันได้ทำอะไรกันเลยโทนี่มาถึงก็ถามหาแนนเลยทันทีแต่ว่าเอมก็บอกไปว่าแนนไปแคสงานอยู่เดี๋ยวตามมาเรื่องราวตัดมาที่แนนซึ่งเธอมาอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งและโทรไปร้องไห้แจ้งความกับตำรวจว่าเธอนั้นถูกจับตัวมาที่นี่เธอนั้นกลัวมากและณตรงนี้ผู้กำกับได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยซึ่งคนที่ทำก็คือเธอนั่นเองการที่เธอโทรไปแจ้งความเป็นเพียงแค่การเล่นละครเท่านั้นและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่รีสอร์ทโทนี่กับวิน มานั่งปุ้นกันที่ล็อบบี้แต่ว่าพนักงานต้อนรับเขาก็บอกว่าให้ออกไปสูบที่ด้านนอกซึ่งโทนี่เขาก็ชวนวินปุ้นแต่วินก็บอกไปว่าเขาไม่เอาเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหลังจากวันนั้นโทนี่จึงถามไปว่าเรื่องมาเกิดขึ้นตั้งแต่กี่ปีนะสองปีหรือเปล่าแต่วินก็บอกไปว่าสามปีแล้วและเรื่องราวก็ตัดมาที่แนนซึ่งเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่พักพอดีขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังจะถามแนนว่าเธอนั้นจองห้องมาหรือเปล่าแต่เอมก็ลงมาพอดีและบอกว่าทั้งสองคนนั้นมาด้วยกันแนนได้บอกกับเอมไปว่าเธอชอบที่นี่นะแต่มันไกลเดินทางก็ลำบากไปสักหน่อยแล้วก็ถามกับเอมไปว่าเอมรู้จักที่นี่ได้ยังไงเอมจึงบอกไปว่าพ่อกับแม่ของเธอเคยมาพักที่นี่ซึ่งขณะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังคุยกันโทนี่ก็ได้เข้ามาทักทายแนนพอดีและก็ถามว่าเป็นไงบ้างแคสงานเอมจึงบอกไปว่าไม่ค่อยดีอ่ะภูมิกับไม่ได้เรื่องเอมเธอจึงอาสาจะพาแนนไปที่ห้องส่วนตัวของวินก็ได้บอกกับโทนี่ไปว่าไม่ต้องทำสายตามุ่งขนาดนั้นหลังจากนั้นเอมก็พาแนนมาส่งที่ห้องของเธอแล้วก็ถามว่ามันลำบากหน่อยนะอยู่ได้หรือเปล่าแนนจึงบอกไปว่าสบายมากและเธอก็บอกกับเอมไปว่าดีใจนะที่ได้เจอกันหลังจากที่เอมออกไปแล้วแนนเธอก็มาถอดเสื้อผ้าของเธอเตรียมจะไปอาบน้ำหลังจากที่เธอนั้นลงมาอาบน้ำเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลาเธอก็ได้เจอกับโทนี่ซึ่งเขาก็เข้ามาพร้อมกับความประสงค์ที่ว่าต้องการตัวของแนนหลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันไปที่ห้องและสบายเฮกันอย่างเมามันหลังจากเสร็จกิจโทนี่ก็ได้ชวนแนนต่ออีกรอบและเรื่องราวก็ตัดมาที่ช้างเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เพิ่งตามมาถึงเขาได้โทรหาใครบางคนและบอกว่างานของเรากำลังจะสำเร็จแล้วนะเหลือเพียงแค่อีกนิดเดียวเท่านั้นและจู่ๆสายก็ตัดไปเพราะว่าที่นี่ไม่มีคลื่นมือถือเมื่อช้างนั้นลงมาถึงเขาก็ได้ตรงไปหาโทนี่ซึ่งโทนี่ก็ชวนช้างดื่มแล้วก็บอกไปว่าฉลองวันเกิดเขาล่วงหน้าซึ่งตัวของช้างก็ถามกับโทนี่ไปว่าเมื่อ สองสาม ปีก่อนงานศพของเก่งเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มที่เสียชีวิตไปทำไมโทนี่ถึงไม่มาโทนี่จึงบอกไปว่าเขาไปทำงานที่เกาหลีเขาคงไม่ยอมเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อกลับมาหรอกขณะนั้นเองวินก็เดินเข้ามาพอดีแล้วบอกว่าไหนบอกจะไม่พูดถึงเรื่องของเก่งแล้วไง หลังจากนั้นช้างเขาก็เข้าไปทักทายเอมที่ห้องแต่ว่าวินก็เข้ามาขัดจังหวะแล้วก็บอกว่าถึงเวลาปาร์ตี้แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ไปปาร์ตี้กันแต่ตัวของช้างนั้นดูไม่ได้ enjoy ด้วยเขาได้บอกว่าขอโทษนะที่เขารู้สึกไม่สนุกกับงานนี้เลยเพราะว่าดูทุกคนไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรจากการที่เก่งเพื่อนของเรานั้นเสียชีวิตไป วินจึงบอกไปว่าทำไมเขาจะไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วทุกคนก็ควรจะ move on ซึ่งช้างก็บอกไปว่าไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากปากของวินเพราะว่าวินเป็นเพื่อนสนิทกับเก่งมากที่สุดซึ่งวินนั้นก็หัวเสียกับคำพูดของช้างทั้งสองคนเกือบจะมีเรื่องกันแต่ว่าเอมก็เข้ามาห้ามเอาไว้ซะก่อนเหตุการณ์ที่เก่งนั้นเสียชีวิตเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นไปดำน้ำกันแต่เกิดมีพายุแนนจึงบอกไปว่างั้นก็ถือว่าครั้งนี้เรามาดื่มให้เก่งกันแล้วกันนะทุกคนจึงดื่มให้กับเก่งแต่ว่าวินก็ยังไม่ยอมหยุดยั่วโมโห เขาจึงพูดไปว่าแด่ไอ้เก่งแล้วก็หันไปทำหน้ากวนประสาทใส่ช้างจึงทำให้ช้างนั้นซัดหน้าวินไปอย่างจังแต่ว่าเอมก็เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนที่ช้างจะเดินหนีไปเขาได้หันมาบอกกับทุกคนไปว่าก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเขาจะไม่มาแต่ที่เขามาก็คิดว่าเรานั้นเป็นเพื่อนกันไอ้เก่งก็คงจะคิดแบบนั้นแต่เขาไม่สนใจอะไรแล้วเพราะเขาจะอยู่ให้ถึงเช้าแล้วเขาก็จะกลับโทนี่จึงบอกกับวินไปว่าไม่ต้องไปคิดมากหรอกช้างก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อช้างนั้นกลับเข้ามาในห้องก็ต้องมานั่งเครียดอยู่คนเดียวกับสิ่งที่ทำลงไป ส่วนโทนี่กับวินทั้งสองคนก็ได้แยกตัวออกมาเพื่อมานั่งจิบไวน์เพียงแค่สองคนเท่านั้นเขาพยายามโทรหาคนที่ขายกัญชาแต่ก็โทรไม่ติดเลยเขาจึงบอกกับวินไปว่าให้รอเขาตรงนี้เดี๋ยวเขาไปหาที่มีสัญญาณก่อนส่วนแนนเธอก็นั่งคุยอยู่กับเอมและบอกกับเอมไปว่าเธอนั้นคิดเหมือนกับที่ช้างพูดเลยเรื่องที่เก่งนั้นเสียไปแต่ว่าวันนั้นแนนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเอมจึงบอกไปว่าก็ดีแล้วแหละที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะเธอนั้นพยายามจะลืมมันอยู่เธอจึงถามกับแนนไปว่าและแนนกับโทนี่เป็นอะไรกันแนนจึงบอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกหลังจากจบวันนี้ไป มันก็คงไม่มีอะไรแล้วเรื่องราวตัดมาที่โทนี่ซึ่งเขาเข้ามาที่ล็อบบี้เพื่อถามกับพนักงานต้อนรับไปว่ามีเนื้อขายไหมแต่พนักงานก็บอกไปว่าหน้าตาของเขาเหมือนคนค้ายาหรือไงแต่ว่าถ้าโทนี่ต้องการสาวอายุสักประมาณสิบสามเขาสามารถหาได้นะแต่โทนี่นั้นไม่เอาหลังจากที่โทนี่ได้เดินจากไปพนักงานคนนี้ก็ได้เดินเข้ามาหลังล็อบบี้และเขาก็หยิบมีดขึ้นมาซึ่งในนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกจับตัวเขากำลังเล่นสนุกกับเธอด้วยมีดในมืออยู่และเรื่องราวก็ตัดไปที่ช้างซึ่งช้างก็ได้ยินเสียงเหมือนว่ามีสัตว์อะไรอยู่ที่ด้านนอกเหมือนเป็นเสียงของคนทำเมื่อเขาเดินออกมาก็ได้เจอกับไอ้คนที่ใส่หน้ากากหมีเขานึกคิดว่าใครมาเล่นตลกแต่ว่ามันกลับใช้ขวานทำร้ายช้างจนเสียชีวิตไป และเรื่องราวก็ตัดมาที่แนนกับโทนี่ที่โทนี่นั้นเดินเข้ามาคุยด้วยแนนบอกว่าเธอนั้นเป็นห่วงช้างโทนี่จึงบอกไปว่าไม่ต้องคิดมากหรอกมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนเอมกับวินทั้งสองคนก็ได้แยกตัวเข้าไปในห้องแล้วเอมได้บอกกับวินไปว่าวินนั้นเลิกยุ่งกับโทนี่ได้ไหม วันๆไม่ทำอะไรเลยดีแต่ปุ้นไปวันๆซึ่งวินนั้นก็ชวนเอมจัดต่อแต่เอมกลับไม่เอาด้วยเธอนั้นเดินออกจากห้องไป เรื่องราวแต่กลับมาที่ล็อบบี้ซึ่งไอหมีนั่นมันก็มากดกริ่งที่ล็อบบี้พนักงานต้อนรับจึงถามไปว่านี่เล่นตลกอะไรกันเนี่ยจองมาหรือเปล่าซึ่งไอหมีนี่ก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วก็จัดการพนักงานต้อนรับอีกคนนึงจนเสียชีวิตไป เรื่องราวตัดกลับมาที่แนนซึ่งแนนนั้นได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเธอนั้นเริ่มเป็นห่วงช้างเธอจึงพาโทนี่เข้าไปที่ห้องของช้างและได้พบว่าในห้องนี้มันถูกเขียนด้วยเลือดว่าเก่งเต็มไปหมดขณะนั้นเองเอมกับวินก็ได้ตามเข้ามาเห็นพอดีหลังจากนั้นทุกคนพยายามแยกย้ายตามหาช้างเหตุการณ์ระทึกขวัญในครั้งนี้ทำให้ตัวของแนนนั้นนึกย้อนไปในตอนที่เธอจัดการกับผู้กำกับด้วยตัวของเธอเองและเธอก็วิ่งหนีไป ซึ่งโทนี่ก็พยายามรั้งแนนเอาไว้แต่ก็ไม่ทันหลังจากนั้นแนนเธอก็วิ่งเข้ามาในห้องของช้างแล้วก็มาหยิบกุญแจรถขณะที่เธอกำลังจะเอารถของช้างนั้นออกไปจากรีสอร์ทนี่เธอก็ได้ยินเสียงมีคนขอความช่วยเหลือที่ด้านหลังรถเมื่อเธอนั้นเปิดออกก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้บอกไปว่าช้างนั้นจับตัวเธอมามันจะฝังเธอทั้งเป็นแถมยังบังคับสบาเดเฮเธออีกด้วยแต่ผู้หญิงคนนี้นั้นพูดจาเสียงดังมากๆจนแนนนั้นต้องซัดเธอให้สลบไป เพราะว่าไอ้หมีมันกำลังตามล่าแนนอยู่ด้วยความที่ว่าแนนอาจจะมี skill การต่อสู้เพราะว่าเธอนั้นเป็นนักแสดงเธออาจจะถนัดคิวบูเธอสามารถต่อสู้กับไอ้หมีนี่จนเธอนั้นเอาชัยชนะมาได้แต่มันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวมันมาพร้อมๆกันถึงสี่ตัวซึ่งตัวของแนนเธอก็เก่งมากๆล้มมันได้ทุกตัวเลยขณะที่เธอกำลังยืนดีใจอยู่มีอีกตัวหนึ่งมันก็โผล่มาแล้วก็จัดการกับแนนจนเสียชีวิตไป โทนี่เขาเป็นห่วงแนนเขาจึงขอแยกตัวไปหาแนนและให้วินนั้นไปตามหาเอมซึ่งโทนี่เขาวิ่งมาที่ห้องของแนนแต่ก็ไม่ได้เจอเขาจึงไปที่รถของช้างและได้เจอกับกุญแจรถซึ่งวินก็ตามมาพอดีทั้งสองคนจึงแยกย้ายกันไปตามหาคนที่เหลือซึ่งตัวของวินก็เดินมาที่กองฟางและได้เห็นว่ามีเลือดเขียนอยู่ตรงกองฟางว่าเก่งไม่เพียงแค่นั้นเขาได้เจอกับร่างของแนนที่นอนเสียชีวิตอยู่ด้วย เรื่องราวตัดไปที่เอมเธอเข้ามาหลบอยู่ในห้องซึ่งไอหมีก็ได้เข้ามาในห้องของเอมส่วนโทนี่ก็แยกไปที่ล็อบบี้เขาได้เจอกับเครื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันร้องดังเขาจึงกดปิดเครื่องและจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ใช้งานได้ซึ่งมันเป็นเครื่องรบกวนสัญญาณนั่นเองเขาจึงโทรไปแจ้งความขณะที่เขากำลังคุยอยู่กับตำรวจเขาก็ได้เจอร่างของพนักงานต้อนรับที่นอนเสียชีวิตอยู่ขณะนั้นเองไอหมีก็เข้ามาทำร้ายโทนี่และหลังจากนั้นมันก็เปิดหน้ากากออกภายใต้หน้ากากนั่นก็คือเอมนั่นเองหลังจากนั้นเอมก็เดินเข้าไปที่ด้านหลังล็อบบี้และเธอก็เห็นผู้หญิงที่พนักงานต้อนรับนั้นจับมาเธอจึงหยิบมีดมาแล้วก็ถามกับผู้หญิงคนนี้ไปว่าเมื่อกี้เขาเล่นถึงไหนแล้วนะแต่ว่าเธอยังไม่ทันได้ทำอะไร เธอก็ได้ยินเสียงวินที่มาตามหาเธอเธอจึงวิ่งออกไปที่ด้านนอกแล้วก็แกล้งเป็นว่าเธอนั้นกลัววินได้บอกกับเอมไปว่าแนนนั้นตายแล้วนะซึ่งเขาก็สังเกตว่าที่ใบหน้าของเอมนั้นมีเลือดจูและเขาก็ถามว่าเลือดใคร เอมจึงบอกไปว่าเลือดโทนี่และเธอก็หันไปคุยคนเดียวว่าใช่ไม่เก่งวินนั้นตกใจเป็นอย่างมากเขากำลังจะวิ่งหนีแต่ไอหมีอีกตัวหนึ่งก็โผล่มาเขาจึงวิ่งออกไปที่ด้านนอกแต่ก็ถูกไอหมีนี่เข้ามาทำร้ายเข้าขณะที่เอมกำลังออกมาและจะจัดการกับวินแต่เธอกลับหันไปเล่นงานไอหมีที่เหลือจนเสียชีวิตไปณตอนนี้หมีทุกตัวนั้นตายหมดแล้วเรื่องราวจึงย้อนไปในวันที่ทุกคนนั้นไปดำน้ำกันซึ่งเอมเธอเป็นแฟนเก่าของเก่งหลังจากนั้นเก่งก็เสียชีวิตไปจากการดำน้ำเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งโทนี่ยังไม่ได้เสียชีวิตเขาตามมาช่วยวินเอาไว้ได้แล้วก็มานั่งพักกันที่ล็อบบี้แต่จู่ๆที่วางประดับอยู่ตรงล็อบบี้มันก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับถือมีดเข้ามาทำร้ายทั้งสองคนนี่ซึ่งนั่นก็คือเอมนั่นเองหลังจากนั้นทั้งสามคนก็เกิดการต่อสู้กันอย่างอลหม่านขณะที่วินกำลังจะเสียท่าโทนี่จึงซัดเอมจนหมอบไปและเขาก็จะซ้ำเอมแต่ว่าวินก็เข้ามาห้ามเอาไว้ไม่ให้โทนี่นั้นทำแต่จู่ๆก็มีตำรวจคนหนึ่งโผล่มาแล้วก็ยิงวินจนล้มไปเพราะคิดว่าวินนั้นเป็นคนร้ายเอมจึงใช้จังหวะนั้นบอกกับตำรวจไปว่าทั้งสองคนนี้จะรุมสบาเดเฮเธอตำรวจก็เชื่อด้วยแม่งโคตรโง่และมันก็พาเอมออกไป ส่วนตัวของวินเขาก็บอกกับโทนี่ไปว่าเขาคงไม่รอดแล้วแต่โทนี่ก็บอกไปว่าอย่าพูดแบบนั้นวินได้เล่าให้กับโทนี่ได้ฟังว่าในวันที่เก่งนั้นเสียชีวิตเขา ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยวันนั้นเขาเห็นโอกาสเขาจึงคว้ามันไว้เพราะว่าเขานั้นอยากได้สิ่งที่เก่งนั้นมีซึ่งความหมายของวินก็น่าจะหมายถึงตัวของเอมนั่นเองนะครับโทนี่จึงบอกไปว่าวินนี่ก็เฮ่เหมือนกันนะหลังจากนั้นวินก็เสียชีวิตไป และเรื่องราวก็ตัดมาที่เอมซึ่งขณะที่ตำรวจคนนั้นเผลอเธอจึงจัดการเขาจนเสียชีวิตไปอีกคน และก็ย้อนกลับมาเพื่อจะมาเล่นงานโทนี่กับวินแต่ก็มาพบว่าร่างของวินนั้นอยู่คนเดียวแต่ว่าโทนี่นั้นหนีไปแล้วซึ่งตอนนี้ก็เช้าพอดีโทนี่ได้เอารถของช้างนั้นขับหนีออกมาและเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านหลังรถจนเขาได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นที่ช้างนั้นจับมาและเรื่องราวก็ตัดกลับไปที่รีสอร์ทนั่นเอมเธอทำความสะอาดทุกอย่างเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาเปิดรีสอร์ทนี่แล้วก็พูดว่าจองห้องไว้หรือเปล่าคะและเรื่องราวคืนหมีฆ่าก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้นะครับผม ปมแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเรียบเรียงไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับให้ทุกคนได้ฟังอย่างเข้าใจง่ายๆซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่นี่เนี่ยเคยเป็นร้านกาแฟมาก่อนนะครับผมซึ่งเจ้าของร้านนั่นก็คือส้มตัวของเธอได้ถูกลูกค้าประจำของเธอเนี่ยที่มีชื่อว่าน็อตเนี่ยจับตัวเธอไว้เพราะว่าเขานั้นเหมือนมีอาการทางโรคประสาทนะครับเขานั้นเหมือนต้องการความรักจนทำให้ถึงเขาเนี่ยจัดการคนรักของส้มแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาเฉลยว่าส้มเธอก็หวังจะจัดการกับแฟนหนุ่มของเธออยู่แล้วและเธอก็จัดการกับน็อตจนเสียชีวิตไปแต่จู่ๆไอ้หน้ากากหมีมันก็โผล่มาในวันนั้นซึ่งผมคิดว่าไอ้หน้ากากหมีเนี่ยในตอนท้ายเรื่องมันถูกจ้างมาโดยเอมนั่นเองนะครับผมเลยคิดว่าเอมเนี่ยเธอต้องการร้านกาแฟนี้มาทำเป็นรีสอร์ทก็เลยจ้างหน้ากากหมีให้มาจัดการกับส้มเจ้าของร้านเก่าหลังจากนั้นเนี่ยร้านกาแฟนี้ก็ได้กลายมาเป็นรีสอร์ทนะครับซึ่งดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้จะพยายามสร้างให้ทุกคนเนี่ยไม่เป็นคนปกติเลยสักคนเดียวนะครับไม่ว่าตัวของวินเนี่ยที่เขาเห็นแก่ตัวปล่อยให้เก่งนั้นเสียชีวิตเพื่อต้องการจะได้ครอบครองตัวของเอมนะครับส่วนเอมเนี่ยเธอก็กลับมาแก้แค้นทุกคนที่ปล่อยให้เก่งนั้นตายโทนี่เนี่ยก็เน้นไปทางอบายมุขนะครับส่วนแนนเธอก็จัดการกับผู้กำกับส่วนช้างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขานั้นทำงานอะไรนะครับแต่เขาเนี่ยทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็จับเธอเอาไว้ที่หลังรถด้วยส่วนพนักงานในรีสอร์ทนี้หลังจากที่ปมเนี่ยไม่ได้ถูกเผยออกมาแล้วทุกคนนั้นเสียชีวิตไปเกือบหมดนะครับโทนี่ได้หนีไปได้กับผู้หญิงคนนั้นส่วนตัวของเอมเนี่ยเธอก็ได้มาเปิดรีสอร์ทนี้ใหม่ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับผมความที่ว่าเอมเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้แขกที่มาพักที่นี่ก็อาจจะต้องเจอกับฆาตกรแบบเธออีกต่อไปนั่นเองจริงๆเรื่องราวก็ไม่ได้มีพล็อตอะไรที่กว้างเลยนะครับเป็นพล็อตแคบๆแต่ว่าสลับกันไปสลับกันมาให้มันดูงงๆเฉยๆนะครับและทุกคนเนี่ยคิดแบบเดียวกับผมไหมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ